ผู้ประกอบการครับนิยมหาแหล่งเงินทุนจากที่ไหนกันบ้างครับ วิธีหนึ่งที่เรานิยมกันคือเป็นการกู้นอกระบบครับ วิธีนี้นะครับผมไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะดอกเบี้ยก็แพงมหาศาลนะครับพร้อมเรื่องของความปลอดภัยของพวกเราด้วยนะครับ บางวิธีครับบางผู้ประกอบการก็ใช้วิธีการไปกดบัตรเงินสดออกมาอย่าลืมนะครับอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงเราต้องคิดนะครับว่าเราสามารถหา ธุรกิจที่มีอัตราผลตอบแทนสูงเท่ากับอัตราดอกเบี้ยของบัตรกดเงินสดได้หรือไม่ บางผู้ประกอบการครับก็เขียนแผนนะครับไปหาผู้ร่วมลงทุนครับ บางคนก็เขียนแผนเพื่อไปทำการกู้เงินธนาคาร หรือบางคนครับไม่ต้องใช้เงินเลยครับก็ใช้แรงงานของเรานะครับในการทำธุรกิจนั่นเอง จากตัวอย่างนะครับที่เราได้เห็นนะครับว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีแหล่งเงินทุนที่มีความหลากหลายครับแต่ถ้าเรามาแบ่งนะครับเป็นทางการครับเราจะมีทั้งหมด 5 แหล่งเงินทุนด้วยกันครับ คือเงินเก็บ เงินจากครอบครัวและเพื่อน เงินจากนักลงทุนเงินสนับสนุนและสุดท้ายครับสถาบันการเงิน ทั้ง 5 รูปแบบนั้นมีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันครับดังนั้นจะเห็นนะครับว่าแหล่งที่มาของเงินนะครับเราสามารถแบ่งได้เป็น 2 แหล่งหลักๆครับแหล่งแรกครับเรียกว่าเงินลงทุนครับ แหล่งที่2ครับเรียกว่าเงินกู้ครับซึ่งเป็นเงินยืมนั่นเองซึ่งจะเห็นได้ชัดๆนะครับว่าเงินเก็บของเราครับถือว่าเป็นเงินลงทุน ขณะที่เงินของธนาคารครับเป็นเรื่องของเงินกู้ แต่คำถามครับแล้วเงินจากเพื่อนจากญาติถือว่าเป็นเงินทุนของเราหรือถือว่าเป็นเงินกู้ครับ วิธีการแบ่งง่ายๆนะครับเราต้องมาเรียนรู้กันนะครับว่าข้อดีและข้อเสียของเงินกู้กับเงินทุนนั้นมีอะไรบ้างครับ เรามาดูเรื่องแรกนะครับเงินทุนนะครับเราจะเป็นเจ้าของครับแต่ถ้าเป็นเงินกู้เขาจะอยู่ในฐานะของเจ้าหนี้ วันนี้ต้องถามนะครับว่าเพื่อนที่จะมาเอาเงินมาให้เราใช้เป็นแหล่งเงินทุนนั้นจะเป็นเจ้าของร่วมกับเราหรือจะเป็นเจ้าหนี้นะครับสิ่งที่เจ้าของได้ครับก็คือเรื่องของอะไรครับเงินปันผล แต่ขณะที่เจ้าหนี้ครับสิ่งที่เขาได้มาผลตอบแทนที่ได้มาเรียกว่าดอกเบี้ยจ่ายครับ ซึ่งดอกเบี้ยนั้นเราถูกกำหนดนะครับว่าต้องจ่ายในทุกงวดระยะเวลาเช่นจ่ายทุกเดือนทุก3เดือนหรือทุกปีนั่นเอง การคืนเงินครับจะต้องมีระยะเวลากำหนดที่ชัดเจน ส่วนเงินของเงินทุนครับ เราไม่มีข้อกำหนดนะครับว่าจำเป็นจะต้องจ่ายปันผลเมื่อไหร่จะจ่ายปันผลเท่าไหร่ขึ้นกับมติของผู้ถือหุ้นครับจะไม่เหมือนกับเงินกู้นะครับซึ่งมีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนครับ เรื่องของเงินกู้ครับนะครับผู้รับนะครับผู้รับก็คือผู้ที่ให้เรากู้เงินนั้นต้องเสียภาษีจากดอกเบี้ยนะครับ 5% แต่ขณะที่คนที่เป็นการลงทุนครับเงินปันผลที่ได้ไปครับจะต้องนำไปเสียภาษีทั้งหมด 10% ด้วยกันครับของเงินปันผลเหล่านั้น ขณะที่ผู้จ่ายครับเงินทุนนั้นนะครับที่เราจ่ายเป็นเงินปันผลออกไปนั้นไม่สามารถหักเป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีได้ครับแต่เงินกู้ดอกเบี้ยทั้งหมดครับสามารถไปหักค่าใช้จ่ายทางบัญชีทำให้เราเสียภาษีลดน้อยลงนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ถ้าเราไปชวนเพื่อนนะครับมาลงทุนร่วมกับเราต้องถามนะครับว่าอยากให้เข้ามาในฐานะของเจ้าหนี้หรือเจ้าของ ซึ่งมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนั่นเองครับ